ประวัติมาร์ช จุฑาวุฒิ มาร์ชมีชื่อจริงว่าจุฑาวุฒิ นามสกุลภัทรกำพล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในสายวิทย์คณิต หลังจากนั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ภาควิชาการเงิน คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาร์ชเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นกีฬา โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลและว่ายน้ำ เขาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการเป็นผู้ชนะโครงการ Friend for Film เพื่อนฉันดันให้สุดของค่ายหนัง จี ที เอช และยังเคยเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ หนุ่มโสดในฝันแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยค่ะ หลังจากนั้นมาร์ชก็มีผลงานในวงการบันเทิง ทั้งงานการแสดงละครภาพยนตร์พิธีกรออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ผลงานภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องโฮม ความรัก ความสุข ความทรงจำ รักเจ็ดปี ดีเจ็ดหน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องฝากไว้ในกายเธอ ผลงานซีรีส์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องหมวดโอภาส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Club Friday The Season วัน ตอนครั้งหนึ่งในความทรงจำ ทำไปได้ยังไง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น Fuji Happiness Moment ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื้อคู่ The Final Answer ตอนเธอเหมือนเป็นกุญแจที่หาย เป็นเหมือนคนที่ไขประตูให้ฉัน ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่นสอง เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนสวยสยอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาลีเพื่อนรัก พลังพิสดาร ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่นสาม Love Song Love Series เพลงกับคำเสีย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แผนร้ายนายเจ้าเล่ห์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยูปิ้นซีรีส์ตอนเซอร์เวย์ไบรอัน สยามแดนทุ่มฝันสนั่นฟลอร์ Club Friday ซีซั่น ไนน์ ตอนรักแท้หรือแค่รักเก่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด Kiss Me Again จูบให้ได้ถ้านายแน่จริง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Club Friday The Series สิบ รักนอกใจตอนคนที่ไม่ยอมรับ เจ้าหญิงเม็ดทราย สู้ตายนายกระจับ เคว้ง นอกจากนี้ก็ยังมีซิทคอมด้วยนะคะ เรื่องบ้านสลาแลนด์ สุภาพบุรุษสุดซอย นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานละครนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องบัลลังก์เมฆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลงไฟ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณพ่อจอมซ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระจันทร์แดง นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานเป็นพิธีกรและมิวสิกวิดีโอหลายเพลงเลยค่ะ มาร์ชนอกจากเป็นศิลปินที่แสดงเก่งแล้วยังมีอุปนิสัยที่น่ารักด้วยค่ะ เขายังมีคำคมฝากไว้ว่า ถ้ากำลังรู้สึกว่าใครคนหนึ่งเป็นทุกๆอย่างของชีวิต ก็อย่าลืมว่าคุณก็เป็นทุกๆอย่างในชีวิตของพ่อแม่เหมือนกัน สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้มาร์ชในทุกๆเรื่องของชีวิตด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ